สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย มายามใดก็บ่พลาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเห็ด มาเก็บเห็ดยามใดก็ได้สุเทื่อพี่น้อง เป็นตามันมาอยู่เด้เนาะ แล้วเบิ่งอันนี้จะว่าเห็ดอีหยังดอกจ้า นี่ คันรออีกจักมื้อสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่พอดีจ้ะ แต่ว่าคันเฮามาเก็บมันจักสิทันคนบ่ทันคนเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะเบิ่งพี่น้อง ย่าอยากมา แต่ว่าหังบ่อยากให้เพิ่นย่างขึ้นโคกจ้า มันอยากชันจักหน่อย ย้านเพิ่นนั่นเมื่อยจ้า เพิ่นเฒ่าแล้ว ก็เลยบอกให้เพิ่นอยู่บ้านนั่นล่ะ บ่เลี้ยงอยากมา อยากมาคัก อยากมาหาเก็บเห็ดพะนะ เพิ่นว่า มาหา มายามใดก็ได้สุเทื่ออยู่พี่น้อง บ่ผิดหวังดอก แม่นบ่ได้น้อยก็ได้หลาย คันมื้อใดออกคักๆ นี่ก็ได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ คันมันออกมันก็สิออกเป็นหมู่ เบิ่งพี่น้อง นี่เห็ดอีหยังบุนี่ มันเฒ่าแล้ว นี่ล่ะ ก็ดอกจั่งซี้ล่ะจ้า นี่ นี่ คันคนนั่นบ่เห็นเฮาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแต่ละมื้อคนก็มาเก็บหลายหลายจ้า เบิ่ง เห็ดมันปู บ้านเขาก็สมาดอกใหญ่คักแท้ พี่น้องเอ้ย ละเบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ให้ว่าเขียวพ่อใหญ่มาเด้เดี๋ยวนี้พี่น้อง ผู้พ่อใหญ่กะรอให้แฟนน่ะเฮ็ดงานแล้ว เฮ็ดงานเสร็จแล้วจั่งได้มาจ้า งานคอมเพิ่นล่ะ ยากนำคอมพิวเตอร์เพิ่น ฉันเสร็จงานฉันสิพาไปดอกว่าซั่น ก็ได้ถ่า นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งมันเกิดมันก็จั่งซี้ล่ะนี่ คือเฮาเห็นนี่ล่ะ มันก็เกิดเป็นหมู่ เป็นจุ่ม เป็นจุ่ม คันเจอหม่องใด อันนี้เห็ดอีหยังบุนี่พี่น้อง บ่กล้ากินดอกจ้านี่ สิเอาแต่เห็ดเหลืองนี่ล่ะ เห็ดที่เจ้าของกินได้นี่ล่ะ เก็บนำอ้อมแอ้มนี่ก็พอได้กินอยู่ดอกจ้า ดอกก็บ่ใหญ่ดอก แต่ว่ากะหังพอได้กินอยู่เนาะพี่น้อง อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวไปหาเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เฮาจั่งมาพ้อกันใหม่ สมาเบิ่งบทสรุป ว่าสิได้เห็ดหน่อยเห็ดหลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง